Littlezohoro สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ channel นี้นะคะเราแบ่งลัคนาราศีตามแบบเกณฑ์โหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ถ้าใครอยากทราบลัคนาที่ชัดเจนของคุณนะคะ คุณสามารถเข้าไปดูวิธีการหาได้นะคะใน Facebook Littlezohoro นะ อยู่บนโพสต์แรกนะคะ ก็จะบอกวิธีการดูลัคนาของตัวเองไว้นะคะ โดยใช้เกณฑ์นี้นะคะ แล้วก็ ใช้ เกณฑ์การแบ่งวันที่นะคะ ตามนี้นะก็คือวัน คนที่เกิดวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ จนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้มันเป็นการพยากรณ์ทั่วไปนะคะ ด้านการเงิน การงานความรักสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่นะคะ จะออกคำพยากรณ์ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างไรนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่ามันเป็น general reading เนาะ มันเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เหตุการณ์ที่ทั่วๆไปเนี่ยนะคะ พลังงานแวดล้อมสำหรับคุณเนี่ยที่จะเข้ามากระทบกับชีวิตของคุณเนี่ย มันจะเป็นเรื่องราวอะไรที่มันโดดเด่นบ้างนะคะ บางทีอ่ะมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องตรงกับดวงคุณเลยซะ 100% นะคะ มันอาจจะแบบไม่ตรงมากก็ตรงน้อยอะค่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวบางเรื่องบางราวนะคะ ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะกระทบกับชาวลัคนาราศีสิงห์ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณเนาะ เราทำออกมาเพื่อ รับฟังนะคะ แล้วก็เอาไปปรับใช้ในการวางแผนชีวิตของคุณนะคะ การฟังดวงมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แล้วมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์ซะทีเดียวนะคะ แต่เราฟังหากคำพยากรณ์นั้นดี คุณควรรีบทำในเรื่องราวนั้นๆนะคะ แต่หากสมมุติว่าคำพยากรณ์มันไม่ดี มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะระมัดระวังหรือหาแผนสำรองเอาไว้นั่นเองนะคะ นะ รู้หลบนะคะ เป็นปีกนะคะ รู้หลีกเป็นหา เอาเราขอไพ่ให้กับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ 10 ใบนะคะ อย่าลืมว่าคลิปนี้เป็น general reading นะคะ ทุกคนไม่อินไม่ดราม่านะคะ หากคุณไม่ชอบอะไรใน channel เราและอยากให้ปรับปรุงนะคะ คุณสามารถใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แต่หากคุณไม่ชอบคำพยากรณ์เนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องของคุณนะคะ คุณจะต้องแยกแยะนิดนึงว่ามันไม่ใช่ดวงคุณนะ คำพยากรณ์ก็คือคำพยากรณ์ ไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ จริงไม่จริงนะคะ บุญกรรมแต่ละคนไม่เท่ากัน ดังนั้น เกิดช้าเกิดเร็วแตกต่างกันไปนะคะ หากคุณทำบุญมาดีเรื่องราวที่มันไม่ดีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณหรือไม่ได้รับผลกระทบอะไรกับอารมณ์และจิตใจคุณเลยก็ได้นะคะ เรามาดูกัน ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ในเดือนนี้คุณได้ไพ่10ไม้เท้านะ จริงๆงานก็ล้นไม้ล้นมือนะคะไพ่ไม้เท้ามันก็เป็นตัวแทนของความรับผิดชอบนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์น่าจะต้องเจอกับความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างในเดือนนี้นะ ดังนั้นคุณจะต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายให้ดีๆ ไพ่ใบที่2เป็นไพ่10ดาบนะคะ งานก็เยอะนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะคะ คนแวดล้อมเนี่ยบางทีเขาอาจจะช่วยเหลือในเนื้องานของคุณไม่ได้มากนะคะ ดังนั้นภาระหลายๆอย่างมันก็เลยมาตกอยู่ที่คุณเนาะ ใบที่3นะคะเป็นไพ่ The Star นะคะ อย่างไรก็ตามคนราศีสิงห์เป็นคนเก่งนะคะ คุณมักจะเป็นเป้าสายตาในที่สาธารณชนนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นผู้นำที่หลายๆคนเขาค่อนข้างชื่นชมคุณนะ คนรอบๆตัวคุณนะเขาก็เลยเห็นคุณเป็นที่พึ่งนะ คุณเป็นความหวังของเขา จะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ ไพ่ใบถัดมาเป็นไพ่ The Moon นะคะ The Moon บางทีงานหลายๆอย่างมันรุมเร้านะ หลายสิ่งหลายอย่างมันจะต้องทำไปพร้อมกัน บางทีคุณก็เขาเรียกว่าอะไรอะบางทีไม่รู้จะจัดการยังไงเหมือนกัน มันมีความไม่แน่ใจอยู่ในความคิดของเรา มันมีความกลัวอยู่เหมือนกันนะคะ The Moon มันคือความไม่ชัดเจน เราเห็นภาพอนาคตไม่ชัดเจน เพราะเราไม่มีเวลาไปนึกถึงเรื่องราวในแต่ละอัน เท่าไหร่ คุณมี10อย่างเงี้ย คุณก็ต้องแบ่งเวลาของคุณออกไปในแต่ละหลายๆอย่าง มันทำให้คุณไม่ได้โฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเป็นพิเศษ แบบอย่างเขาเรียกอะไรอะไม่ได้โฟกัสได้มากเท่าที่คุณอยากจะใช้เวลากับมัน มันก็เลย ไม่เห็นคำตอบอย่างแน่ชัดนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ อย่างนั้นจะได้ไหม อย่างนี้จะดีไหม มีความลังเลใจในเรื่องการจัดการงานของคุณเหมือนกันนะคะ แล้วก็บริวารลูกน้องเนี่ยบางทีคุณเองก็ต้องจัดการเหมือนกัน มันมีการทะเลาะเบาะแว้งสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย ช่วงนี้ลูกน้องคุณอาจจะไม่ค่อยเชื่อฟังนะคะ ลูกน้องอาจจะดื้อ และบางทีคำสั่งที่คุณกระจายงานสั่งลงไปบางทีเขาก็จะมีความสงสัย ในคำสั่งนั้นเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีปฏิกิริยานะคะ ที่สะท้อนกลับค่อนข้างรุนแรงเนาะ บางทีคุณอาจจะเจอกับ เด็กๆ หรือบริวารรอบๆข้างที่ค่อนข้างใจร้อนนะคะ ดังนั้นคุณก็จะเย็นๆเนาะ ช่วยได้นะคะ ช่วยลดปัญหาความขัดแย้งลงได้นะคะ อ่ะใบถัดมาก็คือไพ่ Chariot เดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งนะคะสำหรับคนราศีสิงห์ที่คุณอาจจะต้องประคับประคองงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง รวมถึงภาระความรับผิดชอบเรื่องส่วนตัวของคุณน่ะให้มันมีความคืบหน้าแล้วก็จัดการให้ลงตัวได้พร้อมๆกันนะคะ สีขาวกับสีดำมันก็คล้ายๆกับการ balance แต่ไพ่ Chariot มันก็คือ movement อย่างหนึ่งการเดินทางเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะในเรื่องราวของการขับรถตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะเพราะว่าถ้ามันเกิดเนี่ยมันอาจจะเกิดได้รุนแรงเหมือนกันนะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้คุณควรจะหลีกเลี่ยงการ เดินทางในตอนกลางคืนแล้วขยับเวลาหรือวางแผนขึ้นมาเป็นตอนกลางวันแทนนะคะนะ ก็จะดีกว่านะคะ เพราะบางทีการทำงานหนักเราพักผ่อนน้อยเนี่ยบางที สายตาเราอาจจะแบบเหนื่อยล้านะคะบางทีมันจะเหนื่อยเกินไป ใบถัดมาก็จะเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้าบ่งบอกถึงการแข่งขันหากคนราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะหากคุณมีการทำผลงานเพื่อแข่งขันกับคนอื่นทำยอดขายนะคะ คุณสามารถทำได้ตามเป้าแต่แน่นอนว่าคุณค่อนข้างบังคับตัวเองอย่างหนักมากเหมือนกันแต่ถามว่าคุณทำสำเร็จไหมคุณต้องทำด้วยความมั่นใจนะแล้วคุณอย่าไปกังวลมากคุณทำสิ่งที่คุณทำได้คุณทำได้อยู่แล้วแน่นอนไพ่7ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีมากหากคุณพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคุณจะทำสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าขอให้คุณมั่นใจนิดนึงเนาะ ในการทำงานนะคะเจ้านายของคุณอาจจะค่อนข้างเขาเรียกอะไร จริงๆแล้วเขาไว้วางใจคุณเหมือนกันนะเพราะเขาเห็นคุณเป็นคนเก่งเขาก็อาจจะมอบหมายภารกิจหรืองานใหญ่ให้คุณนะคะในเดือนนี้นะแล้วก็ในเรื่องราวของการตามงานเขาจะไม่ค่อยตามงานคุณมากนักหรอกเขาก็ให้อิสระคุณน่ะในการทำงาน จะบอกว่าอย่างนั้นดีกว่าเนาะแต่บางที ปัญหากับบริวารรอบๆข้างก็ยังมีอยู่นะคะในเรื่องของคนที่ทำกิจการส่วนตัวบางทีคุณอาจจะต้อง manage ลูกน้องให้ดีนิดนึงเนาะแล้วก็ มาถึงเรื่องราวของการเงินบ้างดีกว่ากิจการส่วนตัวนี่คุณยังต้องทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการ ต้องบอกว่าเลิกจ้างลูกน้องบริวารลงไปหลายสิ่งหลายอย่างมันก็เลยกลับมาที่ตัวคุณเองนี่นะคะก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนรายจ่ายมันก็มีเยอะบางทีเราอาจจะต้องบริหารรายจ่ายแล้วก็ดึงงานหลายๆอย่างกลับมาที่ตัวคุณเองนะคะบางทีมันอาจจะมีวิธีการไกล่เกลี่ยงานไม่ค่อยชัดเจนนะก็มาดูวิธีการแก้ปัญหากันบ้าง ในเดือนนี้สำหรับเรื่องการงานนะคะก็จะแนะนำว่าให้คุณตั้งสตินะคะใจเย็นๆนะไพ่ดาบดีๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีดังนั้นสิ่งที่มันขาดหายไปที่มันไม่ balance ในเดือนนี้เนี่ยก็คือการวางแผนการทำงานนะคะบางทีถ้าภาระความรับผิดชอบเนี่ยมันมารุมเร้าคุณน่ะคุณอาจจะต้องกลับไปวางแผนใหม่10ไม้เท้า10ดาบแล้วคุณยังจะเครียดคิดมากไปเองเพราะว่าคุณเห็นอะไรไม่ชัดเจนคุณก็เครียดเพราะคุณต้อง balance ทุกๆอย่างให้มันไปพร้อมๆกัน ทำไมต้องทำอย่างนั้นจริงๆคุณอยากทำงานให้มันได้ผลงานออกมาดีมากคุณเองก็คาดหวังไว้กับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะว่าคุณจะทำผลงานออกมาได้ดีมันคือความภูมิใจของคุณนั่นเองคุณก็เลยพยายามทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งที่ไพ่ไม่เห็นในนี้นะคะบางทีคุณอาจจะต้องมาทบทวนการวางแผนการทำงานของคุณใหม่ priority ใหม่ อันถัดมานะคะหากคุณจะต้องทำงานด้วยตัวคนเดียวนะคะหรือว่าบริวารเนี่ยสร้างปัญหาให้กับคุณมากไหมถ้าเขายังทะเลาะกันอยู่บางทีคุณอาจจะต้องลงไปห้ามทับแล้วใช้ การเจรจาที่ประนีประนอมนิดนึงนะคะคุณจะสามารถห้ามทับแล้วทำให้เขาปรองดองกันขึ้นมาได้คุณไม่จำเป็นต้องกังวลนะขอให้คุณลงไป take action นะคะเดี๋ยวคุณจะไกล่เกลี่ยได้เองปัญหาเนี้ยถ้าถึงมือคุณจะจัดการได้แน่นอน คนราศีสิงห์ค่อนข้างฉลาดนะคะ แต่ว่าให้เพิ่มความละมุนละไมในการเจรจาลงไปนิดนึงเท่านั้นเองก็จะเป็นเสน่ห์ที่มากมายแล้วก็จะทำให้ลูกน้องเชื่อฟังคุณได้อยู่แล้วนะเนี่ย มาดูเรื่องราวของการเงินนะคะ การเงินเนาะในเดือนนี้ต้องรัดเข็มขัดให้มากๆนะคะ ตรงไหนขอเจรจาประนอมหนี้ได้ก็ต้องเจรจาประนอมหนี้เนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่แนะนำเพราะว่า ภาระเนี่ยที่เข้ามามันไม่ได้มีแค่เรื่องงานเนาะ บางทีถ้ามันเป็นเรื่องเงินเนี่ยมันค่อนข้างมีรายจ่ายเป็นก้อนเยอะเหมือนกัน หลายๆท่านนะคะ ถ้าทำกิจการส่วนตัวมีโอกาสที่คุณจะได้เข้าคล้ายๆกับเลิกจ้างพนักงาน ในหลายๆคนหลายๆส่วนนะ บางทีอาจจะต้องจ่ายเงินชดเชย ข้าวของสินค้าที่ซื้อมาอาจจะแบบมันเหลือดูเหลือเยอะอะนะ มันอาจจะต้อง มา manage มารัดเข็มขัด แล้วมาจัดการสต็อกสินค้ากันใหม่ อะไรที่คุณไม่ตุนได้ก็ไม่ต้องตุนนะคะ คิดว่าคนราศีสิงห์น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการเงินอาจจะต้องจัดระเบียบใหม่นะคะ ทิ้งโครงสร้างเก่าไปเลย แล้วก็รัดเข็มขัดให้หนักกว่าเดิมเนาะ ถามว่ารายได้มันมีเข้ามาไหม มันก็มีเข้ามาตามเดิมของมันนั่นแหละ แต่พอดีรายจ่ายมันอาจจะมีก้อนที่ เหมือนคุณต้องจ่ายหนี้อ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีเงินก้อนที่คุณจะต้องจ่ายออกไป แล้วมันทำให้คุณเครียดนะคะ บางทีการเงินอาจจะติดขัดนิดนึงนะในเดือนนี้ ยังไงก็ตามนะ ถ้าจัดระเบียบลงตัวมันก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้นะคะ แล้วก็บางทีคนรักเพื่อนรักเพื่อนสนิทคุณเนี่ย คุณอาจจะขอคำปรึกษาแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเขาได้นะคะ บางทีคุณไม่จำเป็นต้องแบกคนเดียวก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ออกมาบอกว่าคุณก็มีบริวารรอบๆตัวคุณที่สามารถไว้วางใจได้ คุณอาจจะขอคำปรึกษานะคะหรือขอความช่วยเหลือจากเขาก็ได้นะ แค่เอ่ยปากออกไปนะคะ แค่ take action ออกไปนะคะ คุณไม่ต้องไปคิดมากนะว่าเขาจะช่วยหรือไม่ช่วย นะ ขอให้คุณพูดออกไปนะคะ เรื่องการเงินก็ต้องระมัดระวังอยู่เนาะ คนเป็นพนักงานประจำนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังสุขภาพเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าการเงินคุณอาจจะต้องจ่ายไป เพราะว่าเรื่องสุขภาพด้วยนะ อาการที่น่าเป็นห่วงมันก็จะเหมือนกับการใช้ แรงงานเยอะเกินไป การใช้กล้ามเนื้อเยอะเกินไปนะคะ มันรวมถึงกล้ามเนื้อทางสายตาด้วยนะ คือจ้องจอคอมนานเกินไป การนั่งนานเกินไป คุณต้องเปลี่ยนอิริยาบถทุก2ชั่วโมงนะคะ อันถัดมาก็คือภาวะของเรื่องความเครียด ขอแทรกเรื่องสุขภาพไปเลยเนาะ ภาวะของเรื่องความเครียดนะคะ คิดมาก ขอให้คุณจัดระเบียบความเครียดนะคะ จัดระเบียบงาน priority งาน แล้วคุณก็ไม่ต้องเครียด คุณก็แค่เดินไปตามแผนงาน แล้วคุณก็ปรับไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าคุณต้องปรับไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ประคับประคองงานหลายๆส่วนพร้อมๆกัน ดังนั้นตั้งสติให้ดีนะคะ คนราศีสิงห์ในเดือนนี้ คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอน ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง มาดูเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของความรักนะคะ คนโสดนะ เดือนนี้ แม่หมอพยากรณ์ว่าคุณเองอ่ะ มีคนเข้ามาให้ความสนใจไหม ถ้าโสดสนิทเลยเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่ จะได้เจอกับเขาเรียกว่า มันเหมือนรักออนไลน์นะ หรือว่าคนที่ถูกใจที่มาจากทางไกลนะคะ หรือว่าเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทาง หรือเขาเองเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ ต่างประเทศก็ได้นะ นี่เป็น Chariot นะคะ มีเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็ มีโอกาสได้เจอคนถูกใจเนาะบอกไปแล้วมาจากทางไกลอันถัดมาก็คือเขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะคนนี้นะอาจจะเป็นคนใจดีนะคะเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความรู้สึกอบอุ่นนะคะ หากคุณเป็นคุณผู้ชายนะคะคุณอาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณผู้หญิงที่ถูกตาต้องใจแล้วก็คนคนนี้ค่อนข้างเสน่ห์แรงนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นขวัญใจมหาชนนิดนึงอะเนาะมันจะมีความละมุนละไมนะน่าจะสวยน่ารักหวานๆประมาณเนี้ยแล้วก็แบบแฟนคลับเยอะ นะคะดังนั้นถ้าเกิดคุณจะเข้าไปหาเธอเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องเจอกับคู่แข่งหลายท่านอยู่เหมือนกันนะบวกกับตัวคุณเองนะคะเวลาการทำงานเนี่ยมันก็ยุ่งยากมากอยู่แล้วนะคนโสดเนี่ยเอาเป็นว่าเดือนนี้นะคะสิงหาคมคุณมีโอกาสเจอคนถูกใจนะแต่คุณสามารถพัฒนาไปเป็นคนรักได้ไหมมันมีไพ่สองถ้วยเข้ามานะเราก็พยากรณ์ว่าคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมีโอกาสพัฒนาไปจนได้คบกันนั่นแหละแต่กว่าจะพัฒนาไปได้คุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคค่อนข้างเยอะหน่อยนะหากใครเจอกันในช่วงเดือนนี้นะคะเพราะว่าตัวคุณน่ะภารกิจค่อนข้างเยอะเวลามันไม่ค่อยมีดังนั้นหากจะจีบใครหรือสร้างสัมพันธไมตรีกับใครใหม่ๆเนี่ยคุณก็ ไม่ต้องเครียดนะทำไปเลย นะเข้าไปจีบอย่างเปิดเผยนะคะแต่ว่าต้อง balance เวลาดีๆนิดนึงหาเวลานิดนึงนะคะ ถามว่าได้ไหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะนะเพราะไพ่สองถ้วยมันขึ้นแล้วมันมีไพ่ เนี่ยนะคะเป็นไพ่คิงถือถ้วยขึ้นนะคะ เป็นไพ่ของความรักที่ดีเหมือนกันแต่ว่าไพ่จบเนี่ยมันไม่ค่อยดีก็คือมันมีความกังวลมากมายจนเกินไปหากคุณตัดความกังวลได้นะคะเรื่องการงานการเงินความรักคุณจะผ่านมันไปได้ราบรื่นอย่างแน่นอนแต่สิ่งสำคัญเลยนะคะคุณต้องดูแลตัวเองให้ไหวก่อนไม่งั้นน่ะคุณไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องอื่นๆน่ะมันก็จะแบบไม่ไหวเลยนะเพราะว่าไพ่สุขภาพมันค่อนข้างน่ากลัวนะคะ นะต้องรักษาดูแลตัวเองให้ดีๆนะไม่งั้นจะเจ็บหนักได้นะอาการป่วยเล็กๆน้อยๆอาจนำไปสู่อาการเจ็บป่วยที่มันเรื้อรังนะคะโอเค มาดูไพ่คำแนะนำมั่งดีกว่าสำหรับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ อ้าวลืมคนมีคู่ขออภัยคนมีคู่คนมีคู่คนมีคู่ความรักของคุณยังดีอยู่นะคะแต่ว่าให้ระวังปากเสียงการกระทบกระทั่งการจากเรื่องเล็กๆน้อยๆสาเหตุมันก็คือเรื่องเดิมๆเนี่ยแหละค่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะแล้วพอมาเจอกันน่ะก็เหมือนพกความเครียดกลับบ้านด้วยกันทั้งคู่นะคะดังนั้นใจเย็นๆนะคะเรื่องนอกบ้านก็เอาไว้นอกบ้านนะคะกลับบ้านมาก็ มาเป็นเรื่องแค่เรื่องในบ้านเนาะไฟในไม่นำออกไฟนอกไม่นำเข้านะคะหาเวลาอยู่ด้วยกันบ้างนะคนมีคู่อ่ะคุณอาจจะไม่ค่อย ได้อยู่ด้วยกันเพราะอีกฝ่ายอาจจะเดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะอย่างน้อยก็ให้มีการติดต่อสื่อสารกันบ้างนะคะความรักความสัมพันธ์มันก็จะยังดีอยู่เหมือนเดิมนะ ให้มีการเห็นอกเห็นใจให้กำลังใจกันอยู่เสมอๆนะคะไม่ต้องกังวลคิดมากหากอยู่ไกลกันหรือคนละพื้นที่คุณยิ่งต้องเชื่อใจกันให้มากนะคะจริงๆมันไม่มีอะไรนะ เขาอาจจะไม่ค่อยได้โทรหาคุณ เขาอาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อคุณนะคะ แต่ว่านั่นอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาไม่สบายไหม หรือเขามีภารกิจที่ค่อนข้างเยอะหรือเปล่า มีเรื่องราวที่มันมีความขัดแย้งอยู่รอบๆตัวเขาที่เขาจะต้องไปจัดการนะคะ มันอาจจะสลับกันก็ได้นะทำให้เขากับคุณเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ มาฟังสนุกๆก็แล้วกัน ขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ 3 ใบเนาะ ใบแรกเป็น Chemistry นะคะ เขาบอกว่าคนที่คุณจะได้เจอเดือนนี้เนี่ยนะคะ มันมีโอกาสสูงมากที่เคมีพวกคุณจะตรงกันแล้วดึงดูดเข้าหากันนะคะ นี่เนาะ ก็จะตรงกันกับไพ่2ถ้วยนะคะ There's strong magnetic attraction here นะคะ คนโสดมีโอกาสได้เจอคนถูกใจสูงมากเลยทีเดียว แล้วก็คนคนนี้เนี่ยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเข้ากับเขาได้ดีมากและเข้ากันได้เร็วมากนั่นเองนะ คนมีคู่ก็เหมือนกันนะคะ ห่างกันไกลกันเนี่ยแต่พวกคุณก็ยังผูกพันกันเพราะว่าเคมีพวกคุณตรงกันนะ มาดูไพ่ใบที่2กันบ้าง Pay attention to the red flag นะคะ The signs are cautioning you ก็ให้ดูสัญญาณดีๆนะคะว่าเขาที่คนโสดนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เขาดูเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกันนะ เพราะคนคนนี้เองอะคิงนะคะ ขึ้นชื่อว่าไพ่คิงเนี่ย โปรไฟล์การทำงานหน้าที่การงานเขาต้องดีนะคะ เขาต้องเป็นคนที่เหมือนกับมี soft skill หรือว่ามีเสน่ห์ในการบริหารจัดการความสัมพันธ์ หรือเรื่องราวอื่นๆนะคะ ทักษะทางการพูดค่อนข้างดีนิ่มนวลมีเสน่ห์นะ ดูดีๆด้วยว่าเขาอะ มีคู่มีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะ ไพ่ใบนี้เสน่ห์แรงนะคะ บางทีเขาอาจจะมีสาวๆซุกไว้อีกหลายท่านนอกเหนือจากคุณนะคะ ดังนั้นคุณต้องพิจารณาแล้วก็ระวังระวังให้ดีด้วยนะคะ ก่อนที่คุณจะไว้ใจใครนะคะ หากคุณไม่ชอบคนเจ้าชู้คุณยิ่งต้องระวังเลยนะ ไพ่ใบที่3นะคะ Let your friends help you นะคะ Ask for and accept support from others นะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ จริงๆมันรวมถึงเรื่องงานด้วยเหมือนกันนะ ไพ่ของคนลัคนาราศีสิงห์ หากคุณลำบากนะคะเนี่ยหากคุณไม่ไหวอ่ะ มันไม่เป็นไร หากคุณจะร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ มันมีมิตรภาพอ่ะ มันมีคนดีๆอยู่รอบๆตัวคุณเหมือนกันนะ เนี่ย คนไกลบางทีก็ช่วยคุณได้ในเรื่องราวของการเจรจานะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆตัวเขาก็สามารถให้กำลังใจคุณได้นะคะ แม้แต่คนที่ เขาเรียกว่าไงดี เป็นเพื่อนร่วมงานนะ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเจ้านาย หรือเป็น เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงานที่อาวุโสกว่า เขาก็อาจจะได้ให้มุมมองคุณที่แตกต่างออกไปนะคะ สามารถทำให้คุณอะมองเห็นทางออกได้เร็วขึ้นก็ได้นะ ดังนั้นมันไม่เป็นไรหากคุณจะร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง เพื่อให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ โอเค สำหรับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ขอจบคำพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ Subscribe แล้วก็การติดตามนะคะนะหากใครไม่อยากพลาดคลิปหน้านะคะ หลังกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีหลังจาก 12 ราศีครบเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมีเกม Pick a Deck Pick a Card มาให้เล่นได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอย่าอินมากนะ การพยากรณ์ก็คือคำพยากรณ์นะคะ ใดๆในโลกนะคะล้วนอนิจจังนะคะ อนาคตมันก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอน แค่คุณเปลี่ยนความคิดตอนนี้นะคะ อนาคตคุณก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ อยู่ที่ว่า พลังใจและพลังความคิดของคุณน่ะมันเข้มข้นมากพอหรือเปล่านะคะ เอาล่ะ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ